ว้าว กินข้าวยังคะ
ลูฟี่มาหาหมอเป็นอะไรคะ ลูฟี่เป็นอะไรคะ
เป็นนกค่ะ
เป็นนกเหรอคะ อ๋อ แม่นึกว่าเป็นลิง นะคะ เชอลูฟี่เป็นลิงหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นลิงค่ะ เป็นนกค่ะ
แล้วมาหาหมอทำไมคะวันนี้
ตรวจเพศค่ะ
ตรวจเพศ คิดว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวผู้ค่ะ
เธอคิดว่าเธอเป็นตัวผู้หรือตัวเมียคะ แต่ดูจากอาการหลีสาว เธอน่าจะเป็นตัวผู้ค่ะ เธอกระโดดเกาะสาวไปเลย ไม่สนใจแม่กับพี่แตมเลยนะคะ
อือฮึ
เธอไม่สนใจแม่กับพี่แตมเลยนะคะ
อือฮ
เธอกระโดดเกาะสาวๆพยาบาลไปเลยนะคะ
ึ จุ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 
เธอดื้อมากเลยนะคะ